ผมจะให้โจทย์กับทีมงานครับผมทำเรือวันพีชขึ้นมาแข่งกันนะ
เราได้งบในการสร้างเรือมาทั้งหมด ห้าพัน บาท
เราซื้อตัวนี้มันจบเลยเว้ยเพราะว่าอันนี้มันคือมอเตอร์ในตัว
เราจะทำการแข่งโดยการไปที่เกาะนั้นแล้วก็กลับมา
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไป จะตายแล้ว เฮ้ยเครื่องยนต์ติดอะไรไม่รู้
ช่วงนี้ครับผมกระแสวันพีชมาแรงมากๆครับซึ่งผมก็อินด้วยแล้วผมก็ชอบวันพีชอยู่ด้วยนะเป็นแฟนคลับคนหนึ่งนะครับผมอยากที่จะเห็นเรือของจริงโดยผมจะให้โจทย์กับทีมงานครับผมทำเรือวันพีชขึ้นมาแข่งกันนะว่าทีมไหนจะทำเรือได้ดีที่สุดสวยที่สุดโดนใจผมที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะให้โจทย์เขาแล้วก็ทำแข่งกันนะสองทีมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงทุกคน เอ้ยทุกคนมาดิมาดิมาดิ มาคุยกันหน่อย
ทุกคนมานี่หน่อยพี่เรียก เอาว่าไงพี่
เฮ้ย อยากอยากเห็นเรือวันพีชอ่ะ เออเห็นอยากเห็นเรือวันพีช
ไอคอนสยามมีพี่
<laughs> ไม่ทำเองดิ ทำเอง
เดี๋ยวนะเราจะเป็นโจรสลัดเหรอพี่
เออเราเป็นโจรสลัดได้ป่ะเป็นโจรสลัดได้ป่ะ
พี่อยู่พี่ไม่ทำ
<laughs> ทำเรือแข่งกันให้ดูหน่อย
แล้วคือยังไงแข่งกันอะไรยังไงบ้าง
อ่าทำใครทำได้ได้ดีที่สุดดูดีที่สุดแล้วก็ดูเจ๋งสุดชนะความเร็วก็ได้แข่งกันเอาแต่พี่ตัดสินจากความสวยงามและการใช้งาน
โอเค
ใช่ใช่ความคิดสร้างสรรค์แบ่งมีทีมตัดกับทีมเท่ก็ได้ รอรอดูนะรอดูนะ โอเคครับ
มาแบ่งทีมกันแบ่งทีมแบ่งทีม
เลือกทีม
ได้ไปพี่ชุบเลือกก่อน
ชิงชิงชุบชิงชิงชุบ
ผมเลือกก่อน
คนที่ผมจะเลือกนั่นคือไอเกมอยู่กูอยู่แล้วพี่เก๋ ทำไมมึงเอาคนแรกเลยอ่ะพี่เหรอ เฮียเขานัดกันแล้วมึงอะไรเนี่ย
งั้นกู
เอาพี่ออม
โอ้
เฮ้ยเอากันแล้วเหรอไม่ใช่เอาอยู่ทีมกู ตอนนี้แบ่งทีมกันครบสองทีมแล้วนะครับผมมาดูกันว่าเรือของใครจะถูกใจพี่บี้มากกว่ากันแต่บอกเลยว่าแผนของผมเนี่ยคือทำให้ประสิทธิภาพมันออกมาดีที่สุดที่จะทำได้เพราะผมรวมตัวท็อปไปหมดแล้วว้า เนี่ย
ทีมทีมยังว่างไหม
ฮะว่าง
ไอ้เหี้ยก็จะไปตลอดเลย
คือ
ให้กูเล่นคนเดียว
สี่สาม
ด้วยใครดูอ่ะ
ชิง
この世の全てを手に入れた男、海賊王ゴールド・ロジャー。
เฮียอะไรเนี่ยโอเค เราได้งบในการสร้างเรือมาทั้งหมด ห้าพัน บาท
เขาให้มาวาดรูป
โอเคเราเขียนยอดเงินให้เห็นก่อนนี่เราจะต้องประหยัดนิดนึงโดยการที่เราจะเอาคอปที่มีอยู่ เราจะใช้ที่นอนที่ไอเบสซังแอบนอนอ่ะมาใช้อ่ะในเมื่อได้ที่นอนเบสซังแล้วเราก็จะทำหัวเรือซึ่งหัวเรือเนี่ยจะเป็นหน้าพี่บี้แทนไอ้หน้าของแมรี่ใช่เขาเป็นแพะใช่ไหม เราเป็นหัวพี่บี้ส่วนใบของเราเนี่ยเราจะทำหน้าของแก๊งเราเดี๋ยวเราค่อยคิดว่าจะหน้าแบบไหนเนี่ยไอตัวเนี้ย
หน้าหน้าแก๊ง
หน้าหน้าแล้วเราจะออกแบบมาให้เป็นเหมือนกับโจรสลัดกลุ่มเรา
ก็ต้องเป็นกัปตัน
ใช่
กัปตันไหม
เป็นผมก็ได้หลังดีไซน์อ่าเป็นกัปตันผม
ก็ฟันเหยินไหม
ได้ฟันเหยินเอาไว้เฉาะหน้ามัน เนี่ยเอาไว้เฉาะหน้ามันใช่โอเคแล้วจะจะแบ่งทีมเดี๋ยวผมกับพี่ออมจะออกไปซื้อของเพื่อที่จะมาทำฐานเรือนะ
พี่ตา
ส่วนแก๊งน้องบิวเนี่ยเราจะมาทำการวาดออกแบบดีไซน์ให้เรือเราสวยงามเราพร้อมแล้วที่ทำลายยิงเรือไอทีมสตาร์ท
แล้วเราจะทำยังไงให้มันลอย
ทำไงให้มันลอยเราต้อง
อันนี้พารามอเตอร์เหรอใช่ไหม
วิมึง
เฮ้ยคนละทีม
ก็คือเราจะเอาถังบิวเป็นถังรองข้างล่างซึ่งบิวเนี่ยได้โทรหาพ่อแล้วพ่อบอกว่าปวดหัว พ่อบิวเป็นสถาปนิกแล้วบอกว่าปวดหัวแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว เรือที่จะไปแกนไลน์ต้องแตกต่าง
ใช่
สถาปนิกต้องปวดหัวอย่างนี้แหละ
ต้องแตกต่าง
ใช่ต้องแตกต่างถึงเราจะล่องไปถึงแกนไลน์ได้
แต่ว่าเขาบอกว่าใช้ถังมีความที่ว่ามันจะลอยได้
อ่าเป็นความมีความเป็นไปได้
มีความเป็นไปได้
แล้วไม่ต้องกลัวเปียกเพราะเราเอามีมีเต็นท์
ห้อง
ใช่มีห้องเป็นห้องโดยสารทำให้เรานี่ไม่สามารถโดนแดดได้เราก็ดูแลผิวดี
เราจะขับเคลื่อนเรือนี้ยังไง
เดี๋ยวให้เบสซังผูกเชือกไว้ที่เบสซังแล้วเบสซังว่ายน้ำและลาก
โอเคไหม
โอเคไหม
มึงทำเป็นเหมือน หน่วยตีเฮ้ยเดี๋ยวกูซื้อนี่ให้ไอ้ไอ้ตีนกบ
ตีนกบเอาเปล่า
เอางี้
เอาไหมแล้วมึงว่า
เออมึงตีนกบแล้วมึงทำงี้
เอ
ยอดที่
ระบบ
ตีนกบ
ตีนกบ
เพิ่มตีนกบไปเป็นการขับเคลื่อน
แล้วมีคน
การประชุมของเราประมาณนี้เดี๋ยวเราจะแยกไปหาอุปกรณ์แล้ว
เฮ้ยเราต้องขอรวมพลังกันก่อน
รวมพลัง
มาครับ
และเราคือกลุ่มโจรสลัด หมวกไข่หมวกไข่หมวกไข่
โอเค
โอเค
ไข่เว้ย
โอเค
โอเคครับและกลุ่มของเราก็คือกลุ่มโจรสลัดตาร์ท
เฮ้ย
นี่แหละ
โจรสลัดตาร์ท
เป็นไซเบอร์พังเหรอ
ไม่อยู่ละไม่ไปละ
เอ้ยอย่าเพิ่งดิเอาง่ายเลยของเราเนี่ยเน้นใช้งานจริงนะเพราะว่างบของเราจะทุ่มไปทั้งหมดให้กับตัวของมอเตอร์
เราจะมีมอเตอร์และใบพัดและก็แบตเตอรี่
ใช่ก็คือแบบๆขับได้จริงๆแล้วก็โครงเรือเนี่ยตัวหลักจะเป็นตัวกระมัง
ได้จริง กระมังผสมปูน
อ่ากระมังผสมปูนและข้างๆเนี่ยเราจะพยุงด้วยตัวของถังน้ำเอาไว้แล้วใช้ผ้าล่มเนี่ย ขึงมันเอาไว้ไม่ให้มันหลุดออกไปไหน
ซึ่งหลักๆที่เราจะต้องซื้อเนี่ยเราจะต้องซื้อมอเตอร์ ซื้อแบตซื้อถังน้ำต่างๆแล้วที่สำคัญเราต้องมีหัวของแมรี่บ้าง
ใช่ซึ่งแมรี่จะต้องมีหน้าตาที่น่ารัก
เดี๋ยวเราแบ่งงานกันกระจายกันไปว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
อ่ะ
ค่อยว่ากัน
ผมมีประมาณนี้กลุ่มผมไม่มีอะไรเยอะ
พี่ไม่มีรวมพลังเหรอกลุ่มนู้นเขามีรวม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่รวมด้วยไม่รวม
เขาจะรวมกันที่ไหมแต่เราพูดว่าจุกรูแค่นี้พอพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โอเคตอนนี้เราได้แยกออกมาจากทีมและมาหาไม้ไผ่กับเดอะแก๊ง อุ้ยไปไว้ตลาดก่อนไปหาของกิน ไม่แต่ต้นไม้เหรอพี่
ไม้ไผ่เนี่ย
เอาไม้ไผ่ไม้ไผ่นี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 ่
ถ้าจะครบสูตรเราต้องมีต้นส้ม
อ้าวไม่ได้เหรอ
ลองเอาอันนี้แวะชมถึงน่าสนใจก่อน
ไปไปไปครับผมไปดูของว่าจะได้อะไรบ้าง
หลังจากที่ผมศึกษามาแล้วเราซื้อตัวนี้มันจบเลยเว้ยเพราะว่าอันนี้มันคือมอเตอร์ในตัวแค่เอามาจุกแบตเว้ยเนี่ยอันเนี้ยเขาเอามาแค่จุกแบตมันก็วิ่งได้แล้ว เนี่ยแล้วเขามีใบพัดมีอะไรจุกแบตเนี่ยซื้อแบตโง่ๆมาอีกสักตัวหนึ่ง แล้วก็ วิ่งได้เลย เราจะได้ชิ้นนี้มา
เฮ้ยเฟียวนะ
ชิ้นนี้มาแล้วก็มาติดกับเรือเรา
ติดยังไงอ่ะ
ติดหลัง
นี่ไงมันมีที่จุ๊บนี่ไงเห็นไหม
เท่าไหร่อะคะนี้
ถังนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ไหนจ๊ะสามร้อย
สามร้อย โอ้ยเยี่ยมเลยนะ
จะใช้กี่ใบจ๊ะ
ผมจะใช้สักสี่ใบมุมสี่ใบอยู่ปะ หัวมุมผมจะไปทำเรือครับ
มาดูซื้อแบตไปใส่เรือครับ ดูแบตนะครับผม แบตผมอยากได้ตัวแบบสักผมจะเอาไปต่อท้ายกับตัวมอเตอร์เรือพี่ ได้ได้ คือแบตอะมันราคาค่อนข้างที่จะสูงพันแปดเลยเพราะเราไม่มี turn ด้วย มันก็เลยถ้าเอาแบตบวกกับมอเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะกินเราจะเหลืองบทำอย่างอื่นแค่หกร้อยบาท
หกร้อย
เออหกร้อยน้อยนะ ก็เลยกะว่าจะไปดูของอย่างอื่นที่ต้องมาทำก่อนเผื่อว่าจะตัดตอนได้แล้วก็มาดูแบตอีกที อะไรอย่างนี้ครับผม
ตอนนี้เราได้ หน้าพี่บี้มาแล้วที่จะไปเป็นหัวเรือ
Yes.
นี่แค่นี้ก็มงคลแล้วไง นี่แล้วเดี๋ยวเราตัดแค่หน้าตรงนี้แล้วก็ใส่ไอ้ตัวอะไรนะ
ขน
ขนสิงโต
เออเหมือนขนสิงโตอ่ะ
ถามหน่อยว่ามีหน้าพี่บี้หน้าเรือมันจะมีใครกล้าโจมตีเรือเราปะ
ใช่
เป็นที่น่าเศร้าทุกคนที่ว่าเราหัวสูงอยากได้มอเตอร์งบเราเกินเกินเกินมาร้อยนึงแล้วครับตุ๊กตาก็คงจะต้องตัดทิ้งแม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่บนตึกแดงแล้วก็ตามไม่ไปตังซื้อผ้าล่มไม่ไปตังซื้อผู้เฮียอะไรทั้งนั้นตอนนี้มีแค่ก็คือขับได้อย่างเดียวเรือตอนนี้
นี่ทุกคนได้ของมาแล้วเราก็จะทำการประกอบร่างอย่างที่วางไว้ว่าตอนกลางวันนี่พังพังไปแล้วพังแล้วไปพี่ กูน่าจะแบกคนเดียวได้เนี่ย
พี่อย่าไปละลานละลานละลานของเขา
อัปเดตนะครับ สวัสดีออฟชั่นวารุบางแสนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตคลังผมนะครับว่าเรือของผมเนี่ยทำอะไรต่อนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเรือของผมเนี่ยก็กำลังจะมัดนะครับผมตัวของทุ่นที่จะช่วยถ่วงน้ำหนักครับผมทำให้เรือของเราเนี่ยคงไม่คงเคียงนะครับผม ส่วนทางนี้ครับก็กำลังเจาะรูครับผมเพื่อที่จะเอาตัวของถังเนี่ยเข้าไปเชื่อมนะครับผม
แบตหมดไปแล้ว
ยังไงแบตหมดแล้ว ก็หมดแล้วครับทำงานแค่นี้เพราะแบตหมดแล้ว
ครับผมตอนนี้เรือของทีม โจรสลัดหมวกใครก็ตอนนี้ได้ไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในเรื่องของแกนของเรือ เราทำการให้เรือเนี่ยลอยได้โดยถังสีน้ำเงิน แล้วก็พี่ออมเนี่ยกับพี่แนนเนี่ยช่วยกันออกดีไซน์ว่าเอ้ยมันจะลอยได้ยังไงให้ให้มันไม่ไปดุนข้างบนก็เลยสร้างล็อกให้มันครับนี่จะเห็นจะเห็นข้อไผ่ตรงนี้ครับ ดันไม่ให้ตัวถังเนี่ยพุ่งขึ้นมาดันตัวเรือ
ก็คือเหมือนมันใช้แรงที่มันลอยเนี่ย
ใช่
กดขึ้นมาตัวเอง
ใช่ครับทำให้คนบนเรือนี่สามารถอยู่บนน้ำได้
ก็คือพูดพูดง่ายๆก็คือของจริงอ่ะแม่งจะต้องมีคนเอาอันเนี้ยลงไปไว้ข้างล่างก่อน
ใช่
ก็คือต้องมีคนเปียกก่อนที่จะขึ้นเรือ
ขอบคุณมากพี่เกม
two thousand years later.
พี่ตาร์ทพี่ มาของมาถึงแล้วครับ
เฮ้ยถึงแล้วเหรอ อันนี้คืออะไรนะแบตหรือใบพัด
เอ่อใบพัดพี่ใบพัดมาถึงก่อนครับ
รอเลยพี่เท่เจอผมได้ครับผมครับ โกนายเข้ามา
เฮ้ยเปียกฝนด้วย เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้อันนี้
โว้ ทำไมใบพัดกูมันง่อยวะ
เฮ้ยได้อยู่แล้วพี่
เฮ้ยพี่มาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
แบตเตอรี่
เฮ้ยโจยแบตเตอรี่
พร้อมลุยลุยฝนกันเลยวะ
เฮ้ย ถ้าน้ำน้ำท่วมป่ะพอดีเลย
น้ำท่วมเราเรือไปเล่นเลย
พี่ท็อปพี่ท็อป
เฮ้ย
เหี้ยเอา เร็วเร็วเร็วได้
อันนึงก่อนตีอันนึงก่อน
ต้องแดดดิต้องแดดดิ
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยนั่นก่อน
เอาละ
อ่า
ทำประกันชีวิตเลยยัง ติดยัง
ว้าย อ้าว
ว้าย ลงมาใส่ไฟ
ปิดปิดปิดเรือเราได้แล้ว
มันต้องลงมาอีก
แล้วก็
ไงเฮ้ย
ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยเลยโกยแบลลี่
เหี้ยขับขับอยู่ไอ้นี่กระเด็นลงน้ำชิบหายเลยนะ
ชิบหายเลย
ชิบหายเลยนะ
จริงดีใจว่ะ
ดีกระจายคืออะไร
ดีกระจายว่ะ
เออๆเหี้ยแบบเหมือนที่คิดไว้ตั้งแต่ต้น
แปลว่าดีใจสุด
เหมือนที่คิดไว้ตั้งแต่ต้นเลยเรือพัง
เอาละวันที่สองแล้ววันนี้เราจะต้องลงน้ำแล้วแต่เรือเรานั้นยังไม่เสร็จเราก็ต้องไปซื้อของเพิ่มก็คือเดี๋ยวให้พี่ออมแยกไปซื้อของเพิ่มเติมก็คือปีก
เรือใบเรือใบ
ปีกเรือใบนะแล้วผมกับบูมก็จะทำฐานของเรือให้วันนี้นั่งได้
ในนาทีประวัติศาสตร์นะเราจะกางใบเรือแล้ว
เออ เออเขิมออก
คนละหก
ว้าย ว้าวหน้าพี่บี้นี่อ้าวใครเปลี่ยนแบบนี้ล่ะพี่บูมไอ้บูมกูจะขึ้นมาอีก
ไม่เอามันติดไม่ได้เดี๋ยวมันหลุด
โอ้ย
นี่ใส่หมวกให้พี่บี้ด้วย
แทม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 กูใส่สาวเองก็ได้สัตว์ติดลิขสิทธิ์อ่ะ
ไม่แล้วหันไปฝั่งนู้นปึ๊บ
ต้องต้องฉี่
สถานีต่อไป แคราย
อ่ะโยนลงไปเลย
เฮ้ยโยนไม่ได้
โยนลงไปตูมไม่ก๊อฟ
เดี๋ยวเราจะทำการโยนเรือลงไปเลย
ถ้ามันลอยมันลอยอยู่แล้วเรือ
ถ้ามันจมมันก็จะลงไปเลยไง
เออ
เฮ้ยเอาก็เดินลงตามมา
เออระวังใบพัดนะ
เฮ้ย
อ่ะมึงเฮ้ยอะไรอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ค่อยประคองกันไป
เฮ้ยเฮ้ยจับไว้จับไว้นะลอยได้มันลอยได้มันลอยได้
เฮ้ย มันลอยได้
ลงลงลง
จับไว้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  ลงไปในเรือลงไปในเรือ
ลงไปในเรือ
ลงไปในเรือ
ต่อต่อต่อ
พี่ครับเรือผมลอยได้พี่
ลงเรือไม่รอใครเลย
ต้องคนเดียวแล้วอ่ะ
ขออนุญาตลงด้วยนะครับ
ช่วยกันดิ
เฮ้ยมันยกไม่ได้
จับพี่เบ๊ไว้ก่อน
เอามา
จับไอ้เสือไว้ด้วยจับไอ้เสือไว้ก่อนจับไอ้เสือไว้ก่อน
ไอ้อูโดนทิ้งไอ้เหี้ยไอ้อูโดนทิ้ง
เราจะทำการแข่งโดยการไปที่ก่อนนั้น
อ่า
แล้วก็กลับมา
โอเค
ไปห้าสี่สามลุย
one go
เกียบต่อยไปวะ
เฮ้ย
เฮ้ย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  อย่ายิง อย่ายิงไอ้
เอามึงขึ้นมา สุดยอดเลยเวฟ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปไอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปก่อนนะเพื่อนไอ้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 เหี้ย ไอ้ เฮ้ยไอ้ อย่ายิง
ไอ้เหี้ยไปเลยไปอ่ะ
เฮ้ยได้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  เฮ้ย
เฮ้ยเรือแล้วถึงยัง เขากลับมา
กลับมาก
ลับให้ได้นะพวกกูกลับไปไม่ได้นะ
เฮ้ยเครื่องยนต์ติดอะไรไม่รู้ โอ้ย
อันเรือ ไป กูจะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้แล้วมาได้แล้ว
ถึงแล้วถึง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 แล้วไอ้สัส
ถึงถึงถึงเฮ้ยพวกมึงถึงแล้ว
ไป ไป เอากลับเอากลับเอากลับ
เฉยกูไม่ยอมหรอก
พี่เจไหวไหมพี่เจไหวแล้วพี่เจก่อน ไม่เป็นไรเนี่ย
กูทางอนุสาวรีย์ตรงนี้เอง
ปล่อยให้ไหล ไป
หมอช่วยเพื่อนด้วยครับหมอ
โอเคครับผมเรามาตัดสินกันนะครับว่าทีมไหนจะได้คะแนนเป็นอย่างไรบ้างครับผมมีสองทีมคือทีมโจรสลัดหมวกใครกับทีมเจ้าสตาร์ครับเอาลำแรกก่อนโจรสลัดหมวกใครครับ
ใช่ครับ
นี่ครับไหนไหนหมวกใครคือ
หมวกใครคือหมวกของใครไม่รู้
นี่ไง
โอเคดูจากการทำงานโอ้ใช้วิธีการคิดถึงโครงสร้างดีนะ
ใช่ครับ
โครงสร้างนี่แบบมีการออกแบบโดยถังที่ใช้ลอยน้ำนะครับ
เป็นไม้ไผ่ครับไม้
ประกอบด้วยไม้ไผ่
ไม้ไผ่คือมันลอยได้ครับ
อ่าแต่จริงๆตัวที่ทำให้ลอยคือ
ถังครับ
สองถังนี้แล้วก็วางโครงสร้างหรือว่ามีความคิดด้านวิศวกรรมด้วย
ทีมผมดีครับทีมผมดีครับ
นะครับมีออกมีการตกแต่งอันนี้ชอบ
แน่นอนนี่นี่เลยนี่
นี่ครับมีหัว
มือผมกับอะไรนะเบซัง
ใช่ครับแล้วมีเป็น reflect ด้วย
reflect เพื่ออะไรฮะ
อ่าให้สะท้อนฝั่งตรงข้ามให้แบบยิงเราไม่โดน
อ๋อ
ไม่ตอนแรกบอกไม่มีอะไรติดแล้วไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ใช่มี
อันนี้ผมชอบนี้เพราะว่ากันยุงได้ด้วยแล้วก็กันกันแดดได้ส่วนหนึ่ง
ได้
เออเออโอเคเรื่องความสวยงามผมถือว่าใช้ได้นะ ต่อไปครับ
เป็นไงเป็นไง
เจ้าสตาร์ทอันนี้นี่หัวเรือใช่ไหม
อ่าใช่ครับหัวเรือ
หัวเรือ ด้านบนมีอะไรไหมด้านบน
อ่าด้านบนเป็นเป็นเป็นธง
เป็นธง
แล้วก็เป็นหน้าผม
แต่ว่ามันเปียก
แล้วก็มีโคมจีน
อืมแล้วอันนี้ที่จริงตัวแค่ตัวนี้ก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะหมายถึงว่าการพยุงตัวอันนี้อันนี้ทำเพื่ออะไรฮะ
อันนี้อันนี้คือเผื่อเผื่อแบบว่าเจอเจอคนจมน้ำก็จะสามารถปล่อยออกไป
อ๋อฝั่งนู้นมีไหม
มีครับมีทั้งสองฝั่ง
อ๋อมีสองฝั่งอ๋อโอเคอ่าตัวนี้
อ่าตัวนั้นคืองบประมาณทั้งหมดของเรา
เครื่องยนต์
มันคือเครื่องยนต์
อ๋อ
ซิ่งเลย
เรือแว้นเรือแว้น
ใช่
โอ้โห
เร็วเลยๆแรงจริง
แรงมาก
โอเคครับผมให้คะแนนอ่ะผมให้คะแนนสองส่วนก่อนคะแนนความสวยงามกับคะแนนสร้างความคิดสร้างสรรค์ เจ้าสตาร์ทเออความสวยงามครับโจรสลัดหมวกไทยผมให้เก้า เก้า เก้าครับ ส่วน เจ้าสตาร์ทครับความสวยงามผมให้ ผมให้แปด แปด แปดครับผม
ได้หรือว่าสูสีอ่ะ
ทีนี้ความคิดสร้างสรรค์ครับผมของโจรสลัดหมวกไทยเนี่ยดูโดยภาพรวมนะครับความสร้างสรรค์ผมให้แปดครับ ส่วนเจ้าสตาร์ทเนี่ยผมว่ามีไอเดียมีความพยายามที่จะทำเอาเรื่องวิศวกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องผมให้เก้าครับ
เอาหน่อยเว้ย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 
ต่อไปผมจะดูเรื่อง performance นะฮะมาดูว่าดีเป็นไงบ้าง
อันนี้ performance คือตีเตะ
คือมันผิดพลาดที่คนขับนิดหน่อย
คนขับอาจจะงงนิดนึง
มัน control ยากพี่ผมไม่เคยขับเรือ
และโดนยิงด้วย
อันนี้ไปยังไงเนี่ย
ตีนคนครับ
ตีนคนใช้คนเป็นเครื่อง
ใช้คนถีบครับ
ไปแล้ว
ที่จริง รุ่นน้องผมไม่ได้เอาตีนเป็ดแต่ที่ผมมีตีนกบด้วย
แม่กับตันดีๆก็
อืมสั่งไอ้เวฟเวฟเหนื่อย
จากการแข่งทำเรือวันพีชนะครับ
ครับผม
ของเดอะสกา
ครับผม
ทีมที่เป็นผู้ชนะ นั่นก็คือ
ก็คือ
ทีม เจ้าสตาร์ท มาดูครับ จริงๆคะแนนมันเฉียดกันแค่คะแนนเดียวเท่านั้นตรงที่มาดูที่ความสวยงามเนี่ยต้องถือถือว่าโจรสลัดหมวกไข่นี่คือขาดอยู่แล้วสวยงามแต่การทำงานพอมาดูการทำงานจริงเอ้ยมันมีการเคลื่อนที่เว้ยถ้าเอาไปสู้รบกันเนี่ยถ้ายืนจอดนิ่งแบบ โจรสลัดหมวกไข่ผมถือว่าโดนยิงตายนะ อย่างน้อยถ้ามีคนยิงมาถือว่ายังยังพอหลบได้
ได้
เออยังตายแบบมีการเคลื่อนที่อยู่ โอเคก็ผู้ชนะคือเจ้าสตาร์
ชนะได้อะไรพี่
ชนะได้อะไร
เก่งมาก พวกคุณเก่งมาก เก่งเก่งผมถือว่าทีมผมไอเดียดีแล้วเก่งมาก
พี่พี่ดูมือผมเนี่ยปิดเชือกจนแดงหมดแล้วเนี่ย
โอเคในครั้งหน้าอยากให้พวกเรานะทำอะไรแข่งกัน challenge อะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปสำหรับนี้พวกเราเดอะสกาขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
น้องทำให้พี่หวั่นไหวโดนอกโดนใจฉิบหายแล้วไงผัวน้องโทรตามไหนบอกไม่มีใครตอนที่ถาม